ครับผมนะ คืองานเขาจัดผ่านไปเมื่อวันที่ 13 นะครับ
เห็นแล้วเดี๋ยวไปเอาป้ายอยู่หน้าวัด
จ้ะ
แต่เผอิญว่า
ก็ได้
เออเออ
นะพวกเราก็ไปมุกดาหารโน่น
ตอนนี้ก็นี่
ไป
นะไม่มีโอกาสมาร่วมงานนะครับ
ทางเข้าวัด
นี่ทางเข้าวัดจริงๆ
อืม
ใช่
แมนใช่ไหม
เขาบอกเออเขาก็บอกว่าไปเรื่อยๆไง
คือค่อยเห็นป้าย
อืม
เขาก็บอกว่าตรงไป
เขาก็บอกเราว่าไปเรื่อย
นี่นะคุณผู้ชมทางไปวัดนะดีนะมากันหลายคนเนี่ยแต่ค่อยมาคนเดียวเนี่ยค่อยเป็นวนรถกลับเลยนะเนี่ย
ค่ะ เหรอ
คนหัว
ๆไม่เข้า
โอ้โ
ลุกเหรอ
เลยใช่ไหม
ห
ก็จะไม่เข้าเลยใช่ไหม
คอยกลัวได้กรีดยางใช่ไหม
เออ
อืม มันยังไงมันน่ากลัวใช่ไหมเสือ
อย่างนี้ยังมีสวเต็มรถมา
นี่ไงสองข้างทาง
เหรอ
มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่ถิ่นที่เราอยู่นะเราก็จะ
มีแต่ป่า
อืม
ไม่คุ้นทางแล้วก็
มีแต่ป่ามีแต่สวนยาง
มันจะเกิดความระแวงนิดนึง
ป้าส่วนอย่างกับยังมางามแท้พี่น้องเลย
อืมนี่
ทำไมเขาไม่มีหญ้าเลย
อ้าวทำไม
อืม
ดูดิ
งามแท
มะก็มัน
้
เออ
ต้นใหญ่แล้วไงใบมันจูบกันแล้ว
ต้นใหญ่ด้วยเนาะ
มันไม่มีแหละให้มันใส่
แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาทีนี้ย่า
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
ตรงไปเขาบอกว่า
อ้าว
ตรงไป
ก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะว่า
งานนี้ฮาครับงานนี้ไม่ฮาก็หลง
ขวาแล้วก็ตรงไปเลย
ก็นั่นไงธง
เสือพา
ตรงไป
เขาน่ะ
ย่า
ไหน
เสือ
มาหลงป่าหรือเปล่าเนี่ย
อืม
อันเด
ไปนี้
นั่นเนี่ยมันมีธงอยู่
คงจะ มันมีธงชาติ
อืม
อ๋อเห็นธงแล้วเห็นธงแล้ว
อยู่
ตรงไป
คุณผู้ชม
เข้าป่า
เรื่อยๆเขาก็
ถ้าเห็นธงเราก็มั่นใจแล้วแหละนะฮะว่า
เข้า
ต้องมีวัด
อืม
มาถูก
โอ
ต้องมีวัด
้
อืม
อืม
อีหยังบาดนี้
ใช่เหรอ
เอาเอา
อืม
ก็ตรงไปเขาบอกว่าตรงไปเรื่อยๆไง
ตกลงยังไงนี่ ตกลงยังไงเนี่ย
เอา
วัดอะไรมีประตูปิดเหรอไปเรื่อยๆ
ไม่ใช่วัดไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่นี่ตรง
อืม
ตรงไปเขา
นี้
เออเอา
บอกว่าให้เราตรงไปเรื่อยๆ
อืม
โอ้วัดอยู่ไกลอย่างนี้เวลาชาวบ้านเขามาทำบุญทำไงมัน
เขา ก็ถึงว่า
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ
อืม
มันเป็นวัดป่ามั้งก็เลยอยู่ในป่าลึก
มอเตอร์ไซค์แล้ว
เมื่อกี้เหมือนญี่ปุ่น
บรรยากาศเออเขาปลูกเป็น
ไป
เลย
แถว
นะคะ
อืม
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยป่าไผ่
เหรอ
นี่ไงถึงแล้ว
สวยมาก
อืม
นี่ไง วัดเพิ่น
วัดแล้วโอ้เข้า
ถึงแล้วนะครับ
นี่คือครัววัด
มาอย่างไกลเลยนะ FC
โอ้
นี่ไงเสือก็เคยมา
ไม่เคยเราไม่เคย
มาเสืออย่านี้ดิ
ไม่มี
นี่ไงเสือเคยมาอยู่
เออ
ก็นั่งกินข้าวกันไง ที่เขาแจกขนมจีนน่ะน้ำยาหอม
นั่นแหละเราไม่เคยมา วัดแสงอรุณวนาราม
เหรอ
ไป
เออเราไม่เคย
เคยมาเราจำ
เข้าวัดนะคะ
มา
ได้อยู่แล้ว
อ๋อนี่ไงเสือเคยมา
โอ
เออ
อยู่จำได้อยู่
้ เงียบสงบพี่
เออ
นี่ไง
น้อง FC นะคะโอ้น่าอยู่เนาะ
นี่นะคะ
น่าอยู่เงียบสงบแต่ว่าอยู่ไกลจากหมู่บ้านนะคะ
อืม
ใช่ใช่
โอ้มีสวนยางด้วย
อืมนี่นะคะ
ภาษาอยู่บอกเราไม่อยู่นะ
ไป
ฮะ
อืม
น่าอยู่แบบ
ที่ภาษาอย่าพูดอย่างนั้น
พระพระพระ
ภาษา
ว่ายังไงนะภาษา
ฮะ
เมื่อกี้พูดว่า
บอกว่าเมื่อกี้เนี่ย
อยู่โอเค
จริง
เออ
อยู่นะ
พูดผิดพูดผิดพูดผิด
เออภาษา
ฮะ
บอกว่าพูดผิดถอนพูดคำนี้
ขออภัยขอโทษใหม่นะ
พูด
ถอนคำพูดถอนคำพูด
เออถอนก็พูด
ไม่อยู่
ยังไม่อยาก
ถอนคำ
ไม่
เป็นแม่ชี
พูดนะ
ไม่อยู่ไม่อยู่นะ
บ่
ไป
ไม่อยู่นะ
ร่มรื่นเย็นสบาย
นี่นะคะถึงวัดแล้ว
อันนี้ใช่ต้น
ไม่ต้นเป็นดอกไม้นะนกยูงน่ะนะ แดงๆดอกหางนกยูงน่ะ เอาไปนิมนต์พระเพิ่นอยู่ไสบัดนี้
แต่ถ้าค่ะ
ใช่บ่มันเหมือนใบสตอได้นี่
นิมนต์พระค่ะ
อู้บรรยากาศ
บรรยากาศ
ลมเย็น
นี่นะคะวัด
เพิ่นอยู่ไสแต่เพิ่นอยู่กุ
เอาแค่นี้พอนะบรรยากาศร่มเย็นพอนะ
บรรยากาศร่มเย็นแล้วก็ ข้างๆ
น่าจะอยู่ข้างใน อ่ะถือกล้องให้ด้วย
มีสวนยางด้วย
แล้วก็มา ก็เรียกว่ามามอบซองนะคะมามอบ
มา
สวนยางของวัดหรือของ
ซองบุญ
เดี๋ยวค่อยกดถ่ายเดี๋ยวไปดูลาดเราข้างในตอนนี้มันเข้าอยู่
ชาวบ้านละวัด
เขาเรียกว่าภายในวัดร่มรื่น
เอาไปเบิ่งซื่อ พระเจ้าก็แน่
ขออนุญาตนะ
อันข่อยยังอยู่อันบ้านจำปาดงอยู่ เออ เดี๋ยวมาแลกคำว่าคำข่อยจิ เลยเข้าไปเอา ถ้าค่ำกับมื้ออื่นเช้าเด้อ จ้าจ้า
ครับ
อ๋อ
เอารอตรงนี้ก่อน
เพิ่นให้รออยู่นี่
รอตรงนี้บอก
เออรออยู่ศาลา รอศาลานะเรามาถวาย กันเราไปนั่งใกล้ๆพูด
นี่แหละค่ะ มีภาพผนัง
นั่งนี่ก็ได้
มีไฟไหมมีไฟ
นี่ค่ะภาพผนังวาด
เอาก็ไม่นั่งอะไร เอาไม่มี
มีใจ
เมนบอกอ้าว
เออ
ไอ้
บ่ต้องไปไกลเพิ่น
ฝากถือกล้องด้วยเดี๋ยวก็จะเข้าไปถวายซอง
ก็ต้องมีพูดคน
อินทิราอยู่มุมนู้นดีแล้วจะได้ไม่ซ้ำกันแม่แล้ว
เออคอยมีมุมนี้
ใครมีขาอยู่ห่างๆนะ
เสือเด้งมาอะไรเนี่ย ก้อนอะไรเนี่ย
สว่างดีไหมโอ้ยสว่างจริงๆกล้องช่องนี้
สว่างอยู่ดิสว่างอยู่ดิ
สวยเนาะ แต่ค่อยปรับแสงมาแล้วอินทิราค่อยปรับแสงมาแล้ว
ดูรูปภาพตามผนังนะคะ นี่ค่ะ
ค่อยปรับแสงสว่างมาแล้ว
นี่ค่ะ อันนี้ พระพุทธเจ้านะคะได้เสด็จ
นี่ค่ะภาพวาด
เอาไป
ฝาผนัง นี่คือคนเกิดวันอังคารหรือเปล่าพระนอน
เราก็ได้ทำการเรียนนะคะพระพุทธศาสนา ก็เขาเรียกว่ามารวมกัน
นี่ค่ะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะกับ
ที่ไม่ได้ไม้ แล้วก็
คุณผู้ชมทุกท่าน
บอกอานนท์
เลย
แล้วก็พระกัสสปะนะ
ในส่วนนี้ก็จะเป็น นะความ
นี่ค่ะ
ที่จะต้องเรียนที่แล้วก็สู่พระนิพพานนะคะ
ผลประโยชน์ เพิ่มพูนขึ้นมา ซึ่งพวกเราก็ได้ทำบุญกันมา
เป็นภาพ
เหมือนที่เราทำบุญถวายกันดี นะมอบให้ผ่านคลิปผ่านไลฟ์สดการติดตามก็เป็นเลย นะครับ แล้วก็ขอทุกท่านมีส่วน
ที่เราได้
ร่วมในบุญนะที่การ
ร่วมบุญกัน
แม่นบ่ที่จะสิพากันเลี้ยวไป
นะ
แม่นบ่ทางค่ะ เคยมาแล้วแต่ว่าลืมค่ะ ลืมทาง
ต้องไฟอะไรเนี่ย ส่งของไปเฉยๆไม่เอามา
เมื่อไหร่
มาเป็นไดมา ก็เป็นตัวแทนของลุงพลป้าแต๋น
บ๊ายบาย
ครับ ก็พอดีว่ามาไปธุระกันที่มุกดาหาร
แล้วก็ เอา
ก็แต่ มีความสำคัญ นี่มอบของ
ง่ายๆเนาะ
ครับ
อยู่ดีมีแรง ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ทุกคนไปถ่ายรูปรวมกันเดี๋ยวเสือจะถ่ายให้แล้วก็เคยส่งให้ทุกคนดูของผมนะ
มา
โอ้ป้าที่บ้านก็ได้นี่
ก็ได้ครับ
เออค่อยเอาจากกล้องป้าที่บ้านโอเค ตรงนู้นได้ครับ เดี๋ยวค่อยเอาจากกล้องป้าที่บ้านดูป้าที่บ้านมีขา โอเคนะได้แล้ว ลาครับ
ไปได้
ปิดแล้ว